อ่า
ควาย
เอิ้นเฮ็ดหยัง
ข่อยให้เขข่อย
ฮะ
เจ้าข่อยเข
โซกล้วยโซเก๋
เออ เจ้าวัด
สมบัติอีก
เออ
ไผอีก
เจ้าวัด
สมบัติแล้วก็ไม่มีไผอีก
เจ้าวัด
เออก็สมบัติน่ะ
เจ้าโห
เกโล <laughs> แม่นบ่
เออ
ไผอีก
เจ้าโห
เออเกโลแล้วก็ไผอีก
เจ้าบอจุวัด
อีพอสมบัติอีก แม่นบ่
เออ
ไผอีก
เจ้าโหพัน
อีพอพันแล้วก็ไผอีก
เจ้าโหพ่อแม่ใน
อีแม่ใหญ่เออ
งามแม่บอกมานะ
โอ้ไผอีก
น้ำโป๊ใน
หำแล้วก็พ่อใหญ่
เออ
ไผอีก
เจ้าบัด
สมบัติอีกแล้ว โอ้แม่นบ่
เจ้าโห
เกโดอีกมีเท่านั้นบ่
อืม
แม่นบ่
แม่อาไก่
เอาไข่
เออ
เอาเว้าดีๆแม่เอ้ยข้อยอยากกินไข่
แม่กะกิไข่
ไข่ไก่
ไก่ไข่
แซ่บหลาย
เจ็บไอ
กินน้ำข่อยบ่
เจ็บไข่บ่
แซ่บดี
เจ็บอี
โอ้ย
แม่กะ
อ่ะอ่ะอ่ะไผงามยกมือขึ้น
มามา
ไผงาม
ไข่งาม
ยกมือขึ้น
ไข่งาม
ไผนางแมบ
ไข่เจ้าแม่
โอ้ไผแก้วเจิง
น้อยแก่โต
โอ้อีน้อยแก้วเจิง
เออ
แม่นบ่
เออ
เออ
แม่จากเจ๊ไข่
ไผปากเป็น
น้อยปากเป็น
แม่นน้อยปากเป็น
เออ
โอ้ยจบข่าว